ทัพช้างศึกทีมชาติไทยจัด สิบเอ็ด ตัวจริงเต็มคาราเบลธีราทร ธีรศิลป์ทีเด็ดมาโน่ตั้งเป้าบุกไปคาบ้านอินโดด้านชินแตยังบอกมาดิขณะที่บิ๊กออสขอบคุณกองสลากพลัสทุ่มทุนซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดทีมชาติไทยให้แฟนบอลได้ดูเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มทั้งเรื่องราวของทีมชาติไทยและเรื่องราวของฟุตบอลโลกนะครับแต่ช่วงแรกขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับทางเกรเน่นะครับโดยเฉพาะกราโนล่าครับตอนนี้เนี่ยเขาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสด้วยสองรสชาติใหม่นะครับ รสเมเปิลแล้วก็รสช็อกโกแลต mint gingerbread cookie นะครับโอ้โหบอกเลยอร่อยมากนะครับราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับนอกจากนี้มีสินค้าพรีเมียมด้วยเมื่อซื้อสินค้าเกรเน่ครบสามร้อยบาทนำใบเสร็จไปแลกได้ทาง เพจเกรเน่นะครับคลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยครับในคลิปนี้นะครับไปจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับที่จะมีโปรแกรมลงเล่นในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนัดที่สามนะครับด้วยการบุกไปเยือนทีมชาติอินโดนีเซียเกมนี้เป็นการวัดแชมป์กลุ่มเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งจะแข่งขันในวันนี้เวลา สี่โมงครึ่งนะครับมีถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ไปติดตามรับชมกันได้ติดตามกันแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ จะได้เป็นทางฝั่งของเสี่ยน็อตแล้วก็กองสลากพลัสชื่นใจนะครับเพราะเขาเนี่ยอุตส่าห์ทุ่มทุนมหาศาลซื้อลิขสิทธิ์ทีมชาติไทยมาถ่ายทอดสดให้แฟนบอลชาวไทยได้ดูก็ต้องขอขอบคุณเขาอีกครั้งนะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นทางบิ๊กออสนะครับนายกสมาคมเนี่ยก็ออกมาพูดถึงด้วยล่าสุดนะครับเขาบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณคุณภัทวัฒน์ นาควิสุทธิ์ประธานคณะเจ้าที่บริหารกองสลากพลัสที่เล็งเห็นความสำคัญของกีฬาฟุตบอลไทยและเข้ามาสนับสนุนฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็ที่สำคัญคือได้ซื้อลิขสิทธิ์ ทีมชาติไทยในการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยได้ดูนะครับซึ่งเขาเชื่อมั่นว่าการเข้ามาของกองสลากพลัสเนี่ยจะทำให้การสนับสนุนฟุตบอลไทยทั้งระดับชาติและฟุตบอลลีกอาชีพในครั้งนี้เนี่ยจะช่วยยกระดับมาตรฐานให้แก่วงการฟุตบอลไทยและก็เติมเต็มความสุขให้กับแฟนบอลชาวไทยได้อย่างแน่นอนขอขอบคุณกองสลากพลัสอีกทีนะครับอันนี้เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยออกมาขอขอบคุณนะครับซึ่งเกมที่เจอกับอินโดนีเซียต้องยอมรับว่านี่คือเกมสำคัญสุดๆเหมือนกันนะครับเป็นการชี้วัดเลยว่าทีมชาติไทยชุดนี้เมื่อเจอทีมที่แข็งแกร่ง อย่างอินโดนีเซียและไปเล่นที่สนามเสนายันซึ่งมีแฟนบอลมา ห้าหมื่น คนแน่นอนเนี่ย ทีมชาติไทยจะผ่านไปได้หรือเปล่าเป็นสิ่งที่รออยู่นะครับกับบทพิสูจน์หนนี้ส่วนตัวผมเชื่อว่าทีมชาติไทยจะผ่านไปได้เพราะบทสัมภาษณ์ก่อนเกมทั้งตัวมาโน่โพกิ้งตัวนักเตะเองเนี่ยต่างมั่นใจเลยนะครับว่าด้วยคุณภาพทีมชาติไทยชุดนี้ที่ทีมเวิร์กดีอย่างมาก มั่นใจจะผ่านเกมนี้ไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่อุ้มธีราทรก็พูดแล้วนะครับว่าทีมชุดนี้ทีมเวิร์กดีและส่วนตัวเขาก็พร้อมลงเล่นนัดเจออินโดมั่นใจว่าจะมีการเก็บสามแต้มได้แน่ขณะที่พี่ตังสารัชอยู่เย็นกันหน่อยพี่ตังบอกว่าตอนนี้ทีมพร้อมเต็มที่และจะพยายามเอาชนะให้ได้ในเกมนี้และจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปเขาบอกการเจอกันในครั้งนี้มันต่างจากครั้งก่อนด้วยตัวของผู้เล่นที่ทีมชาติไทยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะแต่เกมนี้เป้าหมายคือเหมือนเดิมไม่มีอย่างอื่นคือต้องเล่นในสไตล์ของทีมชาติไทยและเก็บสามแต้มให้ได้นะครับส่วนเรื่องของกองเชียร์อินโดนีเซียที่จะเข้ามาเชียร์หลัก ห้าหมื่น คนเนี่ยมาโน่โพกิ้งบอกแล้วนะครับว่านักเตะทุกคนจะไม่ตื่นกับกองเชียร์ของอินโดแน่นอนและกับกันมันจะเป็นแรงผลักดันให้นักเตะได้โชว์ฟอร์มอย่างเต็มที่รวมไปถึงนักเตะตัวเก่าๆอย่างพี่อุ้มธีราทรพี่มุ้ยธีรศิลป์พี่ตังสารัช พี่โยงพรรษาเหมวิบูลย์เนี่ยผ่านเกมแบบนี้มาหมดแล้วเพราะฉะนั้นนักเตะเหล่านี้จะเป็น key man สำคัญที่จะทำให้ทีมชาติไทยเอาชนะอินโดนีเซียนะครับเรียกได้ว่าก่อนเกมเนี่ยทางฝั่งทีมชาติไทยเราเนี่ยมั่นใจอย่างมากว่าจะมีผลงานที่ดีนะครับ ขณะที่ทางฝั่งอินโดนีเซียกันหน่อยนะครับก็เป็นชินตายังนะครับเฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้เนี่ย เขาเปิดเผยก่อนเกมเหมือนกันเขาก็มั่นใจนะครับว่าอินโดนีเซียชุดนี้ก็มีดีพอที่จะล้มทีมชาติไทย ชินตายังบอกก่อนเลยว่าทีมชาติไทยถือว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพสูงและมีการเล่นที่ค่อนข้างหลากหลายในทีมก็มีนักเตะประสบการณ์สูงมากมายและมีคุณภาพด้วยขณะที่อินโดนีเซียก็มีทีมที่ดีและกระหายชัยชนะเหมือนกันแน่นอนว่าการเล่นต่อหน้าแฟนบอลเป็นสิ่งสำคัญคือแรงกระตุ้นชั้นดีทีมชาติไทยจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่อินโดไม่กลัวและมั่นใจว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีของทัวร์นาเมนต์นี้สำหรับทีมชาติอินโดนีเซียนะครับเรียกว่าชินแตยังนี่ปลุกใจนักเตะอินโดแบบเต็มที่เช่นเดียวกับประธานของสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียเนี่ยออกมาประกาศชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าเกิดอินโดนีเซียสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ย้ำเลยนะครับว่าจะมีเงินรางวัลให้กับอินโดนีเซียแน่นอนนะครับเขาย้ำอีกครั้งว่าให้เด็กๆเนี่ยมีความมั่นใจเล่นอย่างเต็มที่อย่าอวดเก่งมากจนเกินไปเล่นตามแทคติกโค้ช เชื่อมั่นว่าจะมีผลงานที่ดีนี่เป็นทางฝั่งอินโดนีเซียนะครับอยากดูแล้ว สี่โมงครึ่งย้ำอีกครั้งถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ นะครับเกมนี้สำคัญ เพิ่งเจอกันมาสดๆร้อนๆนะครับไทยกับอินโดก็เป็นคู่ชิงเมื่อปีที่แล้วนี่เองซึ่งเกมแรกเนี่ยทีมชาติไทยของเราถล่มไปสี่ต่อศูนย์ครับวันนั้นพี่เจยิงสองลูกสุประโชคอีกหนึ่งบดินทร์อีกหนึ่ง นัดสองเนี่ยเสมอสองต่อสองพี่ตังสารัตกับพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนเป็นคนยิงและสุดท้ายทีมชาติไทยก็คว้าแชมป์ไปครองอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ทีมชาติไทยของเราเนี่ยต้องบอกว่าในชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยโอ้โหผลงานดีมากนะครับเป็นแชมป์มาหลายสมัยแต่อินโดนีเซียเนี่ยเป็นพระรองอย่างเดียวเลยเป็นรองแชมป์ถึงหกสมัยด้วยกันไม่เคยสัมผัสแชมป์นะครับและเวลาทีมชาติไทยเจออินโดนีเซียในชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยก็มักจะมีผลงานที่ดีนะครับเจอกันเนี่ยต้องบอกว่าสนุกทุกครั้งนะครับ เอาไปดูทางฝั่งทีมชาติไทยกันก่อนเกมนี้ถือว่าพร้อมมากๆนะครับนักเตะทุกคนพร้อมลงสนามยกเว้นแค่ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ที่ไม่ได้ไปกับทีมเพราะว่าต้องไปผ่าตัดจมูกแล้วก็พักแต่ก็ไม่ได้กระทบอะไรมากเพราะว่าฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์เนี่ยก็ยังไม่ใช่ตัวหลักของทีมชาติไทยนะครับขณะที่ตัวหลักคนอื่นพี่อุ้มธีราทรก็พร้อมลงเล่นในเกมนี้พี่อุ้มเนี่ยตอนแรกเหมือนน่าเป็นห่วงใช่ไหมว่าเจ็บแต่สุดท้ายไม่ได้เป็นอะไรมากและพร้อมจะเป็นกัปตันทีมนำลูกทีมเดินสู่สนามเสนายันนะครับบวกกับมีพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็อยู่พี่ตังสารัตอยู่เย็นพรรษาเหมวิบูลย์แล้วก็มีกฤษดากาแมนนะครับ line up จากการคาดการณ์ของสื่อมวลชนที่ไปเกาะติดที่อินโดนีเซียเนี่ย ก็บอกมานะครับว่าทีมชาติไทยไม่น่าจะเปลี่ยนชุดน่าจะใช้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดเดิมเป็นหลักเลยหลังจากชนะบรูไนและก็ฟิลิปปินส์นะครับเพราะว่าเกมนี้จะประมาทไม่ได้และต้องมีแต้มหรือเก็บสามแต้มให้ได้ก่อนเพื่อจะ จบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับนี่คือสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องการเลยนะครับประตูก็จะเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกเหมือนเดิมเรียกได้ว่ายังไม่ได้รับการทดสอบอะไรมากเลยจากสองเกมที่ผ่านมาแต่ถ้าเจอฟิลิปปินส์เนี่ยเซฟสวยๆได้หลายต่อหลายครั้งนะครับขณะที่แนวรับซ้ายสัสลักษณ์ที่ผลงานดีนะขวาเนี่ยเป็นสุพนันที่เกมที่แล้วยิงประตูได้ด้วยและเกมลุกมันมากๆเลย เซนเตอร์พี่โย่งพรรษากับกฤษดากาแมนคู่กลางชุดเดิมครับพี่อุ้มธีรทรกับพี่ตังสารัตอยู่เย็นปีกซ้ายบดินทร์ผาลาปีกขวาเอกนิษฐ์ปัญญาคู่กองหน้าครับเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาจับคู่กับพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนคือสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเราดีมากแข็งแกร่งมากแต่ที่น่าเป็นห่วงคือบรรดานักเตะสำรองเนี่ยว่าจะสามารถยกระดับมาช่วยรุ่นพี่ดีๆแค่ไหนนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดทีมชาติไทยใช้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดนี้และสามารถปิดเกมได้เลยเนี่ยโอ้โหแล้วก็สามารถที่จะมีโอกาสเก็บสามแต้มกลับบ้านนะครับขณะที่ทางฝั่งอินโดนีเซียกันหน่อยอินโดนีเซียรองแชมป์อาเซียนหกสมัยชุดนี้นักเตะดีนะครับแล้วก็ชนะมาสองเกมติดต่อกันชนะกัมพูชาแล้วก็ชนะบรูไนนะครับ ในเกมบรูไนเนี่ยมีการ rotation นักเตะด้วยนะ เอาไปดูทางฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ยโอ้โหนักเตะ เจ๋งมากนะในชุดนี้เอกี้ฟริกรีวิตันซูเลมัน รักมัดไอยาโต แล้วก็มีอายันโตนอกจากนี้ยังมีแบ็กจากโตเกียวเวอร์ดี้ใน เจ ทู อ่ะ ปราตามาอาฮานเนี่ยคนนี้เล่นดีระวังให้ดีนะครับ รวมไปถึงยังมีนักเตะที่โอนสัญชาติด้วยสำหรับทีมชาติอินโดนีเซียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอีเลียสปาโซเยวิชอันนี้เป็นหัวหอก โมมอนเตเนโก แล้วก็มีมาร์คคอกกองกลางเนเธอร์แลนด์รวมถึงคอดี้อามัดแนวรับสเปนคือตัวโคตรดีอ่ะอินโดชุดนี้เล่นน่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่ผมเชื่อลึกๆนะว่าเวลาทีมชาติไทยเจอกับอินโดนีเซียเนี่ยทีมชาติไทยมักจะมีผลงานที่ดีอยู่ตลอดเลยนะครับมักจะสามารถเอาชนะอินโดได้แต่ผมถึงบอกว่าเกมนี้ห้ามประมาททุกคนต้องมีสมาธิแล้วก็แล้วก็เล่นอย่างอย่างรัดกุมแล้วก็ใช้โอกาสห้ามเปลืองจริงๆเพราะมันจะไม่เหมือนนัดเจอที่ เจอบรูไนกับฟิลิปปินส์นะครับเพราะเกมนี้แข่งและอินโดเล่นในบ้านเขาไม่ ไม่ปล่อยให้เราครองบอลแบบนั้นหรอกเขาพร้อมจะเปิดแลกใส่แน่นอน และชินแตยองต้องการล้างตามาโน่โพกิ้งด้วยแต่ผมยังเชื่อนะว่าคุณภาพของทีมชาติไทยเกมนี้ไม่น่าแพ้หรอกแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะชนะด้วย น่าจะเฉือนชนะได้แต่ห้ามประมาท ขณะที่ผลงานที่เจอกันเนี่ยสิบสี่นัดนะครับไทยชนะเก้าเสมอสามและแพ้อินโดไปเพียงแค่สองนัดนะ ยิงไปสามสิบห้าลูกส่วนอินโดยิงได้เพียงแค่สิบเก้าประตูสูสีสนุกแน่นอนแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วทีมชาติไทยก็น่าจะเอาตัวรอดได้นะครับเพราะว่ามีนักเตะตัวเก่าประคองได้รอดูนะครับให้กำลังใจกันแต่ก็ห้ามประมาทอย่างที่ผมพูดเสมอนะครับมัน มันสามารถออกได้หลายหน้าเกมเนี่ยมีสิทธิ์แพ้ก็ได้ชนะก็ได้เสมอก็ได้แต่เราเป็นคนไทยก็เชียร์ให้ทีมชาติไทยชนะอยู่แล้วถ้าเกมเนี้ยชนะสวยๆชนะแบบเจ๋งๆเนี่ยผมเชื่อว่าจะทำให้แฟนบอลชาวไทยอ่ะปลื้มกับฟอร์มอย่างมากเพราะนี่คือคู่ต่อสู้ที่สำคัญในกลุ่มนะครับอ่ะรอดูนะครับอย่าลืมครับให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันแบบเต็มที่กันนะครับเสียงเชียร์ของคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้นักเตะทุกคนจริงๆนะครับอ่ะก็ติดตามถ่ายทอดสดได้ผ่านทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะใน channel ต้องซุยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับและกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่ทางผมต้องพนุวัฒน์จัดมาให้แล้วก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยคลิปนี้นะครับ ก็ทิ้งท้ายกันด้วยสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีไปก่อนสวัสดีครับ ทางเกรนเน่นะครับโดยเฉพาะกราโนล่าครับตอนนี้เนี่ยเขาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสด้วยสองรสชาติใหม่นะครับ รสเมเปิลแล้วก็รสช็อกโกแลตมิ้นท์ gingerbread cookie นะครับโอ้โหบอกเลยอร่อยมากนะครับราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับนอกจากนี้มีสินค้าพรีเมียมด้วยเมื่อซื้อสินค้าเกรนเน่ครบสามร้อยบาทนำใบเสร็จไปแลกได้ทาง เพจเกรนเน่นะครับ